สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่ามาพบกับช่องเลขลาวเด็ดๆเนาะวันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ รวมทั้งสี่นอยนะคะพี่พี่จ๋าอ่ารวมทั้งสี่นอยเนาะแอดลงสองสูตรนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แอดลงสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวมนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ยี่สิบเจ็ดกันก่อนเนาะค่อยดูของวันที่ ยี่สิบสองเนาะดูของวันที่ยี่สิบเอ็ดกันก่อนนะคะ ในนอยเฉพาะกิจนะคะหกสี่สามนะคะหกสี่สาม ตัวเด่นที่สี่มานะคะแล้วก็สี่สามมาในชุดกันเนาะเป็นตัวที่แอดเน้นนะคะอ่าในกลุ่มนะคะในกลุ่มแตกสามตัวตรงเลยนะคะพี่พี่จ๋า หกสี่สามเนาะ อ่าส่วนล่างศูนย์หนึ่งนะคะพี่พี่จ๋าตารางตัวเด่นศูนย์มานะคะตารางตัวเด่นศูนย์มาแต่ว่า ศูนย์หนึ่งแอดไม่มีนะคะศูนย์หนึ่งแอดไม่มี อ่าเดี๋ยวแอดให้ดูนะคะสำหรับ ฮานอยในวันนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะแตกสามตัวไปเลยนะคะพี่ๆจ๋า ผู้ใดสนใจก็ทักทายมาได้นะคะแล้วก็ อ่าสายวิ่งสายรูดในกลุ่มแอดแยกให้แบบนี้เนาะ อ่าแยกให้เป็นหน่อยๆนะคะแต่ว่าหน้าช่องแอดเป็นรวมไปเลยเด้อพี่ๆจ๋าอ่าล่างของแอดกลับมาที่เฉพาะกิจเนาะ เด่นที่ศูนย์แต่ว่าตัวเจาะแอดหลุดนะคะในนอยพิเศษเจ็ดห้าแปดนะคะ อ่ะเจ็ดมาห้ามาแปดมาตารางเรามาสามตัวนะคะพี่ๆจ๋าตารางมาสามตัวเนาะ ส่วนล่างห้าสามนะคะห้าสามแอดหลุดไปเนาะวันนี้ไม่มีสามนะคะ อ่า สำหรับในนอยปกตินะคะศูนย์เก้าหนึ่งเนาะเสียดายมากๆเลยแอดตัดออกสามตัวเลยนะคะพี่ๆจ๋าที่คำนวณออกมาได้เนาะตัดออกแอดต้องคัดเนาะ อ่าคำนวณออกมาแล้วก็ต้องคัดอีกนะคะสองสูตรสามสูตรเพื่อที่จะให้เหลือสูตรเดียวนะคะมาสูตรมัดรวมเนาะ เสียดายมากๆเลยตัดสามตัวนี้ออกนะคะ อ่ะล่างนะคะล่างคือสามสี่ นี่แหละแอดจะให้ดู ตัวที่แอดคำนวณไว้แอดตัดออก เสียดายมากเลยตัดออกสักสามตัวเลยเนาะอ่ะมาตามต่อนะคะมาดูผลต่อในนอย ปกตินะคะล่างสามสี่ มาเด้งเด้งเลยนะคะพี่พี่จ๋ามาเด้งเด้งเลยเนาะในนอย วี ไอ พี นะคะสี่ศูนย์ศูนย์ อ่ะศูนย์ศูนย์แอดก็หลุดไปเนาะแอดมีเบิ้ลเบิ้ลสี่สี่กับแปดแปดมาศูนย์ศูนย์ส่วนล่างสามสี่ สามสี่เด้งเด้งอีกแล้วนะคะพี่พี่จ๋า มาสามเด้งเลยเนาะในกลุ่มก็ปังกันไปเลยนะคะตัวที่แอดชอบด้วยเนาะ อ่า ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามตัวที่แอดเน้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อของวันที่ยี่สิบสองนะพี่ๆจ๋า วันที่ยี่สิบสอง อ่ะก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะอ่าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะคะ ดูพี่น้องแอดว่าจะมาลงเป็นอ่าโค้งสุดท้ายเหมือนลาวแอดว่าจะทำเป็นโค้งสุดท้ายเหมือนลาวให้เนาะสำหรับฮานอยนะคะดู ตัวที่แอดทำเอาไว้แต่แอดไม่ได้อัดเป็นคลิปนะคะอันนี้ก็คือสามตัวแตกในกลุ่มเนาะอ่ะแอดก็มาคัดอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็ตัวเด่นที่แอดแยกออกมาเป็นตัวเด่นสุดในกลุ่มนะคะอ่ะ อันนี้สามตัวที่แอดคัดให้เนาะ อันนี้ก็เสียดายถ้าเปลี่ยนจากแปดเป็นศูนย์เราก็ได้สามตัวโต๊ดอีกนะคะในกลุ่ม อ่ะ ดู แอดก็กลัวแบบว่าหลายสูตรหลายคลิปเนาะแอดก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะคะล่างไว้ อ่ะ คิดว่า เดี๋ยวมาทำโค้งสุดท้ายเหมือนลาวพัฒนาให้พี่ๆดีกว่านะคะอ่ะสำหรับเราโค้งสุดท้ายแอดก็มาเนาะ มาในชุดกันนะคะ ใครจะ อยากได้โค้งสุดท้ายก็บอกมาเด้อพี่ๆจ๋าแอดก็คัดไว้แล้วนะคะแต่เสียดายมากๆไม่ได้ลงให้นะคะ อ่ะมาตามต่อกันที่สูตรมัดรวมกันก่อนเลยแล้วกันเนาะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามนะคะอ่าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยเนาะ อ่ามาดูกันนะคะสำหรับตัวเด่น ตารางของแอดมีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตัวเด่นนะคะแอดก็จะมีแปด มีหนึ่ง มีเจ็ด สาม สี่ ศูนย์นะคะเด่นสุดก็คือ เจ็ดกับหนึ่งนะคะอ่าเจ็ดแอดมีตัวไหนกันบ้างนะคะ เจ็ดแอดก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะคะอ่าเด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งแอดก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถจับในตารางนะคะพี่ๆจ๋าสามตัวก็เช่นกันเนาะจับในตารางเด้ออันนี้ก็ดวงใครดวงมันนะคะขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะบางทีแอดแอดจับไม่เข้าพี่ๆจับเองอาจจะเข้าก็ได้เนาะอันนี้ก็ ดวงเนาะพี่ๆจ๋าอ่าสำหรับแนวทางในชุดกันของแอดนะคะแนวทางในชุดกันของแอดก็จะมีสองแปด แปดศูนย์ แปดสาม ห้าสามนะคะอ่าถ้าใครชอบสี่ศูนย์ใส่ไปด้วยเนาะแอดตัดสี่ศูนย์ออกนะคะพี่ๆจ๋า เผื่อมีคนชื่นชอบเหมือนกันนะคะสำหรับสี่ศูนย์ อย่าลืมตัวเด่นของเรานะคะหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด อ่ะ ทีนี้มาดูตัวที่แอดเน้นสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็ชุดกันเนาะแอดเน้นไปที่สองแปด ห้าสามนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะมาดูใกล้ๆเนาะจะได้จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ อ่ะเห็นชัดไหมเนาะพี่ๆจ๋า อ่ะจดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะแอร์ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะอาจจะยังไม่ได้ไปตอบก็มีนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ